สนับสนุนโดยเอโรสินค้าคุณภาพเพื่อมืออาชีพ by แมคโคร แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ ช่วงเมนู recommend
กลับเข้าสู่รายการ Food Morning เมนูจานเด็ดนะครับ ตอนนี้มาดูกันก่อนดีกว่าว่าวัตถุดิบที่เราจะใช้ในเมนูนี้มีอะไรกันบ้างครับ ตอนนี้ก็รู้วัตถุดิบแล้วนะครับ มาถามเชฟก่อนดีกว่าว่าความพิเศษของเมนูนี้คืออะไรครับ
ค่ะ ปกติเนี่ยนะคะเรากินส้มตำ
ครับ
แยกกับไก่ย่าง
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราจับเอาส้มตำกับไก่ย่างมารวมไว้อยู่ในจานเดียวกันเลย
อ๋อ
ก็เป็นที่มาของคำว่าไก่ตกครกก็คือไก่ย่างเนี่ยกระโดดลงไปอยู่ในครกนั่นเองนะคะ
อาเรียกว่าทานกันง่ายๆเลย
ใช่ เป็นคล้ายๆจริงๆเป็นคล้ายๆเมนูยำนั่นแหละ
อืม ครับผม
นะคะ แต่ว่าดัดแปลงการยำแบบเป็นเครื่องส้มตำ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
น่าสนใจมากๆงั้นมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง
ก็ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวให้คุณเพชรหมักไก่ก่อนเลยเนาะ
ครับผมใส่ถุงมือก่อนนะฮะ
ใส่ถุงมือก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสะโพกไก่ที่เราเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วก็เป็นสะโพกไก่แช่แข็งนะคะ
ไม่มีกระดูกเหลือแล้วนะฮะ ครับ
เขาเลาะมาให้เรียบร้อยเราก็ไม่ต้องทำอะไร อันนี้นะคะเป็นส่วนผสมระหว่างตะไคร้นะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีเราตำบดไว้เรียบร้อยเลย
อา
ค่ะเราก็จะใส่พริกไทยนิดหนึ่ง ค่ะ อันนี้เป็นผงปรุงรสไก่ ค่ะเพิ่มความเขาเรียกว่ากลมกล่อมนะคะอันนี้เป็นซอสปรุงรสค่ะ ให้ความหอม
อา
นะคะ นี่เป็นน้ำมันหอย ค่ะอย่างสุดท้ายนะคะ ตัดรสด้วยความหวานนิดนึงเราจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะจะหวานนวลๆค่ะ
อืม
ไม่เหมือนน้ำตาลทราย
หวานแล้วก็หอมด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ ให้คุณเพชรขยำเลยค่ะนวดนวดนวดให้เข้ากัน
เสร็จแล้วก็ขยำ รวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ
ใช่แล้ว
ปกติต้องหมักนานแค่ไหนครับ
จริงๆแล้วเนื้อไก่เนี่ยนะคะ หมักไม่ค่อยนานมาก อย่างต่ำๆสุดเนี่ยก็คือ 30 นาทีก็คือโอเคแล้วนะคะ
ครับผม
หรือว่าถึงประมาณ 1 ชั่วโมง อันนี้ไม่จำเป็นต้องหมักข้ามคืน เพราะเราไม่ได้ใช้ไก่ทั้งตัวนะคะเราใช้ไก่ที่แยกเป็นชิ้นส่วนชิ้นค่อนข้างเล็กซึมง่าย
ครับ อืม
แต่ว่าเคล็ดลับก็คือตอนทำเนี่ยขยำหน่อย เป็นการนวดเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปข้างในตัวไก่นะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวตอนหมักเสร็จแล้วเราก็แผ่ไว้เอาหนังขึ้นด้านบนนะคะ
ครับ นะครับ
ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อา
เดี๋ยวเราพักไว้ 30 นาที
ครับผม
แล้วกลับมาย่างกัน
โอเคหมักได้ที่ประมาณ30นาทีจากนั้น
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนเราไปย่างในเตาอบนะเราก็จะจี่เอาด้านหนังเนี่ยค่ะลงบนกระทะเพื่อให้หนังมันสวยก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ
ครับผม ครับผม อ๋อ
แต่ถ้าใครย่างเป็นเตาถ่านเนี่ยก็ไปย่างได้เลย ได้แล้วนะคะ
อ่า
เราย่างแค่ตรงหนังพอค่ะ
ให้หนังดูกรอบๆนะฮะ
ก็ออกเป็นสีทองๆใช่เหลืองๆหน่อยนะคะแล้วเวลาไปอบนี่ก็คืออบให้มันสุกทั่วทั้งชิ้นนะคะ
ครับผม นี่เท่านี้พอนะฮะ
แค่นี้เองใช่แล้ว แล้วก็เราจะไปอบนะคะไฟก็ประมาณ160องศาสักประมาณ10นาทีแต่ว่าถ้าอบมากกว่านี้จำนวนชิ้นเยอะกว่านี้ก็ให้เพิ่มเวลาเอานะคะ
ครับผม หลังจากเอาไปอบประมาณ 10 นาที
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ก็นำออกมานะครับ
นี่นะคะได้แล้ว
นี่ เราก็จะได้ไก่สีสวยงาม
ใช
แล้วก็สุกทั้งชิ้น
่ ค่ะเดี๋ยวก็พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงมือทำส้มตำกัน
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนทำส้มตำจะต้องมีนี่ครกนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วครกนะคะเดี๋ยวเราเริ่มด้วยกระเทียมไทยก่อนค่ะ
ครับ
ใช้กระเทียมกลีบเล็กๆนี้หอมดีนะคะ แล้วก็พริก
โขลกเลยไหมฮะ
ชอบเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดมากแล้วกันครับเป็นเด็กน้อยนะฮะ
อ๋อไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก3 เม็ดแล้วกันนะคะเผ็ดแบบเด็กๆแล้วกันเนาะ โอเค ตามไม่พอแหลกก่อน ไหนดูสิคะได้ยังเอ่ยโอเคค่ะ
อ่า
ตำไทยนะคะใส่ถั่วนิดนึง
ครับผม
พอละค่ะแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว
อ่า
แค่พอบุบพอนะคะอันนี้เสร็จทีนี้เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้ว
ครับ ครับ
นะคะเราก็จะมีน้ำปลานะคะที่เราบอกไว้เมื่อสักครู่ว่ากลิ่นก็ไม่ควรจะแรงมากหรือคาวมากเกินไปนะคะสีก็เป็นสีอย่างเงี้ยค่ะสีออกอมทองๆนะคะจะดี
ไม่ควรจะ อ่า ใสๆหน่อยนะฮะ
ใช่แล้วก็น้ำตาลตำไทยก็จะต้องหวานนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นมะนาว
อ่า
จะใส่มะเขือเทศให้คุณเพชรนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวก็จะหั่นไก่ให้คุณเพชรและให้คุณเพชรเราลงไปคลุก
ครับผม
เวลาไก่เราย่างมาเสร็จใหม่ๆเนี่ยค่ะพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเนื้อเขาจะได้อยู่ตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราหั่นตอนที่ร้อนมากๆเนี่ยค่ะหนังก็อาจจะหลุดนะคะเนื้อเราอาจจะเนื้อจะนิ่มไปด้วยนะคะ
อืม
เราก็พักไว้ให้อุ่นๆแล้วก็ค่อยใส่
เป็นความรู้ใหม่ อ่า
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะคลุกนะคะ ขอใส่แครอทให้สักนิดนึงแล้วกันจะได้เพิ่มสีสันที่สวยงามนะคะ นี่ก็แค่เคล้าให้เข้ากันก็ทานได้แล้ว
อ่า อ่า
อันนี้ได้แล้วเนาะก็ตักเลย
ครับเราคลุก
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวตักลงจานได้เลยค่ะ
ครับผม อ่า อ่าเรียบร้อยครับ
ก่อนเสิร์ฟนะคะ ใส่ถั่วหน่อยเนาะข้างหน้าโรยสมกับเป็นส้มตำไทย แค่นี้เองเสร็จแล้วไก่ตกครก
เสร็จเรียบร้อยครับไก่ตกครกครับ
ใช่แล้วค่ะ
หน้าตาสวยงามแบบนี้ถึงเวลาที่ต้องลองชิมดูแล้วนะครับว่ารสชาติจะอร่อยหรือเปล่า ชิมไปแล้วนะครับต้องบอกว่ารสชาติกำลังดีเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่เค็มไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เรียกว่ากลมกล่อมมากๆจะไม่โดดไปด้านใดด้านหนึ่งและที่สำคัญคือพอเป็นเนื้อไก่เนี่ยมันได้กินความรู้สึกแบบว่าเต็มปากเต็มคำ
ค่ะ เป็นรสชาติของส้มตำไทย นะคะ ค่ะ ใช
กับรสชาติของเนื้อสัตว์
่ ค่ะ
และสำหรับเมนูนี้ครับอยากจะให้เชฟจ๊อบเนี่ย ฝากให้กับผู้ประกอบการสำหรับที่อยากจะนำไปเพิ่มในเมนูหรือว่าแนะนำเรื่องอื่นๆครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าตามร้านอาหารเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างแสวงหาความแปลกใหม่นะคะ
อืม
เดิมๆเนี่ยเราก็จะมีเมนูที่เราขายกันอยู่แล้วทุกวันนะคะเพื่อจะกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการมากขึ้นหรือว่าสั่งเพิ่มจากเมนูปกตินะคะก็ควรที่จะมีเมนูที่มีความสร้างสรรค์มากขึ้นแล้วก็อยากจะแนะนำเมนูนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูให้กับร้านของทุกท่านนะคะ
ครับ อะฮะ อืม เรียกว่าเมนูที่ร้านที่มีอยู่แล้วนะครับเรามาเพิ่มเติมใส่วัตถุดิบใหม่ๆเราก็อาจจะได้เม่นูใหม่ๆแล้วก็ทำให้เรียกลูกค้าได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช ใช่ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณ ไอเดียดีๆจากเชฟจ๊อบมากเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับเมนูนี้นะครับก็ทำง่ายๆและสามารถที่จะนำไปใส่ในร้านอาหารของคุณได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันก่อนครับ สัปดาห์นี้นะครับคำถามถามว่าเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้นะครับที่เชฟแนะนำคืออะไรนะครับถ้ารู้คำตอบแล้วก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ที่ www.facebook.com/tvfoodmorning นะครับผู้ที่ตอบถูกก็รอรับของรางวัลดีๆจากทางเอโร่ไปได้เลยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับรายการ Food Morning เมนูจานเด็ดและผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปทางททบ 5 นะครับสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปหาร้านอาหารร้านไหนนะครับและมีเมนูเด็ดๆอะไรมาแนะนำสำหรับสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ